ดูครับพี่น้องครับ ด้วยความหิวครับ ไม่รอแล้ว ไม่รอเจ้า รอเอาแต่หยวกกล้วยสดๆเลยก็ได้ละครับ นี่เห็นไหม กินกันจะๆ ล้อมหน้าล้อมหลังผมอยู่นะครับเนี่ย ฮะ แต่ส่วนนี้ก็ยังพยายามจะกินใน นะฮะ ในกะละมังที่ผสมอะเสร็จเรียบร้อยครับ แต่นี่เป็นตัวนี้เป็นหยวกสดๆนะครับ ต้นกล้วยสดๆเลย ทิ้งไว้ครับ เห็นไหม เห็นไหมน้อง หิวจัด กินเก่งมาก เป็ดเทศ บาร์บารี่นะฮะ อายุการใช้เลี้ยงจริงๆ ถ้าเขาเลี้ยงกันเพื่อการจำหน่ายก็อยู่ที่ 80 วันครับ นะฮะ แต่ถ้าเราเลี้ยงธรรมชาติอย่างนี้มันก็จะยืดหน่อยประมาณสัก 120 วันได้ครับพี่น้อง ที่จะขายได้ฮะ มันอยู่ที่กับอาหารครับ อาหารเราดีอุดมสมบูรณ์ก็จะโตไวนะ แต่ถ้าปล่อยธรรมชาติอย่างนี้ก็มันจะยืดออกเป็นนิดนึงนะฮะ ตามที่เขาเลี้ยงตามฟาร์มที่ผมศึกษาข้อมูล ก็เขาจะใช้อาหารแรกเกิดถึง 2 เดือนนะครับ ก็จะใช้อาหารที่มีโปรตีน 21% หลังจากนั้นครบ 2 เดือนปั๊บ ก็จะใช้โปรตีน 16% นะ ก็ประมาณอีก 10 กว่าวัน 20 กว่าวันนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็น 18% จนจับขายครับ ถ้าเกินจากนั้นไปปั๊บ ตัวเมียอย่างนี้นะครับเนี่ย ตัวเมียอย่างเงี้ย น้ำหนักก็ไม่ถึง 3 โลแล้วครับ สูงสุดก็ 2 โล 6 แต่ส่วนตัวผู้ครับ น้ำหนักอย่างนี้นะครับ ตัวผู้นะฮะ ตัวผู้เนี่ย ตัวผู้ตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักประมาณสัก 4 โลเกือบ 5 โลได้ครับ ตัวนี้นะครับ ที่เห็นเด่นชัดเลยครับตัวนี้นะ ตัวผู้เนี่ย อย่างตัวเมียเนี่ยก็ไม่เกิน 2 โล 2 โลครึ่งครับพี่น้อง ก็ไม่โตจากต่อจากนี้แล้วครับ เพราะโตได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นคนที่จะเลี้ยงขายเป็นอาชีพ ก็ควรจะปล่อยเป็ด เมื่อมีอายุ 80 วันหรือ 90 วันครับ ต้องรีบปล่อยครับ ไม่งั้นจะไม่คุ้มค่าในทางเศรษฐกิจนะฮะ คือเลี้ยงไปก็ไม่โตแล้วครับ ถ้าเป็นตัวผู้จะโตได้ถึง 5 โลได้ครับพี่น้อง ที่เคยเจอนะครับ ครับ สวัสดีครับ ดูเป็ดกินอาหารครับ แบบสดๆกันเลย ครับ สวัสดีครับ